หลายทศวรรษมาบรรจบ มนุษย์ผู้มีส่วนใช้ประโยชน์จากผืนดินและผืนป่า โดยปราศจากความคำนึงถึงความสำคัญของทุกชีวภาพ ที่เอื้ออาศัยกันในเชิงนิเวศวิทยา หากเมื่อระบบนิเวศป่าไม้เสื่อมโทรม นำมาสู่ข้อพิพาทระหว่างคนและสัตว์ สถานการณ์เหล่านี้ส่งผลเป็นความทุกข์ยากของประชาชน การนี้มิได้รอดพ้นจากสายพระเนตรพระกรรณของ พระบาทสมเด็จ พระบรมชนากาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่อาณาประชาราษฎร์อยู่เสมอ ทรงอุทิศเวลาเพื่อดูแลรักษาแผ่นดินไทย พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมราษฎรทั่วทุกสารทิศ เพื่อพินิจทุกประเด็นของปัญหา ทั้งในการปฏิบัติเพื่อการพัฒนา และแก้ไขปัญหาวิกฤตสิ่งแวดล้อม ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อม เป็นปัญหาที่มีความสำคัญ ควบคู่กับการพัฒนาความเจริญก้าวหน้า ซึ่งเป็นปัญหาร่วมกันของทุกประเทศ กล่าวคือ การพัฒนายิ่งรุดหน้า ปัญหาคุณภาพสิ่งแวดล้อมและภาวะมลพิษก็ยิ่งก่อตัว และทวีความรุนแรงมากยิ่งขึ้น ประเทศไทยก็เป็นประเทศหนึ่งที่กำลังประสบกับปัญหาดังกล่าวอยู่ในขณะนี้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทย ทำให้เกิดโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ สี่พัน กว่าโครงการ ซึ่งเป็นแนวทางในการอนุรักษ์ดินและน้ำเพื่อฟื้นฟูธรรมชาติ นอกจากนี้ ยังทรงเป็นแบบอย่างในด้านการอนุรักษ์และสร้างความตระหนักให้ประชาชนรักป่าไม้โดยมีจิตสำนึกร่วมกัน ดังพระราชดำรัส พระราชทานแก่เจ้าหน้าที่ป่าไม้ความตอนหนึ่ง กล่าวว่า เจ้าหน้าที่ป่าไม้ควรจะปลูกต้นไม้ลงในใจคนเสียก่อน แล้วคนเหล่านั้นก็จะพากันปลูกต้นไม้ลงบนแผ่นดินและรักษาต้นไม้ด้วยตนเอง ต้นไม้ที่ทรงปลูก เปรียบเสมือนเข็มทิศนำทาง อันเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติ สืบสาน รักษา และต่อยอดแนวพระราชดำริ ได้ก่อเกิดโครงการพัฒนา และบำรุงป่าไม้ทั่วประเทศ เมื่อความสัมพันธ์เชิงนิเวศ ได้รับการถักทอให้ฟื้นคืน และสามารถดำรงการขับเคลื่อนวัฏจักรของธรรมชาติตามปกติ ธรรมชาติกับมนุษย์ และสิ่งมีชีวิต ก็จะปรับสู่สภาพของการเป็นฝ่ายให้และฝ่ายรับ หรือผลประโยชน์ต่างตอบแทนแก่กัน ดังกรณีช้างป่า ช้างป่าได้ช่วยสร้างแหล่งอาหารให้แก่สัตว์ป่าอื่นๆ ได้เข้ามาอาศัยอยู่กิน และเอื้อประโยชน์แก่กันและกัน ซึ่งเป็นเครื่องชี้วัดระดับความอุดมสมบูรณ์ของป่าไม้ทั่วประเทศ ดังนั้นการดูแลรักษาช้างป่า จึงไม่ได้มีประโยชน์ และความสำคัญ เพียงเป็นปัจจัยร่วมฟื้นฟูความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรธรรมชาติของแผ่นดินเท่านั้น หากแต่ในความสมบูรณ์ของป่าเขตร้อน ในเวลาต่อมายังเป็นแหล่งกำเนิดและดำรงรักษาเผ่าพันธุ์ของช้างเผือก หรือช้างที่มีลักษณะมงคล ซึ่งเป็นช้างคู่พระบารมีของพระมหากษัตริย์ในทุกยุคทุกสมัย อีกทั้งอาจกล่าวได้ว่า ช้างมีความสำคัญกับประเทศไทยในหลายมิติของระดับและประโยชน์ต่างกาลต่างวาระ ช้างจึงนับเป็นสัญลักษณ์ประจำชาติมาตั้งแต่บรรพกาล และยังมีการสืบทอดส่งต่อมรดกแนวคิดนี้ต่อมา จวบจนปัจจุบัน พระบาทสมเด็จ พระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชปณิธานที่จะสืบสาน รักษา พัฒนา และขยายต่อยอดการดำเนินแนวคิดเชิงปรัชญา ว่าด้วยการพัฒนาทรัพยากรทั้งมวลของชาติ ที่ได้พระราชทานไว้ให้เป็นต้นแบบ ของการพัฒนาที่ยั่งยืน ให้มีความก้าวหน้า และบังเกิดอรรถประโยชน์สูงสุด แก่ประสบนิกร ใต้ร่มพระบารมี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้เป็นดั่งดวงประทีป และองค์ราชินูปถัมภ์ด้านการอนุรักษ์ จากแนวพระราชดำริของการพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติ อันเป็นสมดุลหลักของทุกชีวภาพ ให้สอดคล้องและดำรงอยู่ร่วมกัน ดังพระราชดำรัสด้านสิ่งแวดล้อมความตอนหนึ่งว่า
เรื่องป่านี้ข้าพเจ้า ก็พูดถึงเป็นประจำและไม่ย่อท้อที่จะพูดต่อไป เพื่อชักชวนให้คนไทยรักษาป่า อย่าตัดไม้ทำลายป่า จะทำให้ฝนฟ้าแล้งได้ การมีป่าทำให้มีน้ำ เพราะป่าเป็นต้นน้ำลำธารของแม่น้ำทุกสายในประเทศไทย ต้นไม้ช่วยดูดซับน้ำไว้ใต้ดิน ช่วยต้านความแรงของน้ำป่า เป็นแหล่งของสมุนไพรและของป่า และเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์ป่า และช่วยลดภาวะโลกร้อนได้ด้วย ดังนั้นการที่ท่านทั้งหลายช่วยกันปลูกป่าทั่วประเทศ จึงเป็นประโยชน์มาก
เมื่อสังคมไทยได้ตระหนักถึงความสำคัญของช้างที่มีต่อชาติและสถาบันพระมหากษัตริย์ อีกทั้งได้เห็นความสำคัญในการอนุรักษ์ช้าง ควบคู่ไปกับการดูแลระบบนิเวศวิทยา จึงดำริให้เกิดมูลนิธิคืนช้างสู่ธรรมชาติ เพื่อสนองพระราชปณิธาน ในการอนุรักษ์สัตว์ป่าหายากและใกล้สูญพันธุ์ของโลก รวมทั้งเป็นมาตรการสำคัญที่จะช่วยแก้ปัญหาช้างเร่ร่อน กลับคืนสู่ป่า และช่วยฟื้นฟูประชากรช้างไทย ทรงเป็นเสมือนร่มโพแห่งการอนุรักษ์ช้างไทย ด้วยพระมหากรุณาธิคุณในการคืนช้างสู่ธรรมชาติ ส่งผลให้เป็นการพลิกฟื้นผืนป่าครั้งสำคัญยิ่ง ต่อการฟื้นฟูระบบนิเวศป่าไม้ที่เสื่อมโทรม ให้กลับมาสมบูรณ์เหมือนดังเดิม สืบต่อพระราชปณิธาน ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปล่อยช้างคืนสู่ธรรมชาติ ฟื้นฟูระบบนิเวศช้าง ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าซับลังกา จังหวัดลพบุรี เพื่อเพิ่มประชากรช้างป่า และทรงดำเนินการปล่อยช้างและสัตว์ป่าคืนสู่ธรรมชาติ ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าดอยผาเมือง จังหวัดลำปาง โครงการปล่อยช้างคืนสู่ธรรมชาติ ปัจจุบัน มีจำนวนประชากรช้างป่าและประชากรสัตว์ป่าเพิ่มขึ้น ตามพระราชปณิธาน ที่จะเร่งอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมให้คืนกลับสู่สภาพเดิม ดังพระราชดำรัสความตอนหนึ่งว่า สิ่งแวดล้อมเป็นคำที่มีความหมายกว้างมาก คือทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเรา ทั้งสิ่งที่มีชีวิตและไม่มีชีวิต มีความหมายทั้งในด้านที่เป็นรูปธรรม เช่น ดิน น้ำ อากาศ สัตว์ พืช และเป็นนามธรรม เช่น สภาพความสัมพันธ์อันดี ความเป็นมิตร หรือถ้าเป็นสิ่งที่ไม่ดี ก็คือการประหัตประหารกัน สิ่งแวดล้อมทุกประเภท มีผลต่อการเกื้อกูลกัน เย็นศิระ เพราะพระบริบาล ใต้ร่มพระบารมี ดังน้ำหล่อเลี้ยงปวงชนชาวไทย ชั่วนิจนิรันดร์